นิยายรักฝันหวาน ติดตามรับฟังนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง รักนี้เพื่อเธอคนเดียว ในห้องประชุมชั้นบนสุดของตึกสูงเสียดฟ้าใจกลางกรุงเทพ ก้าวกล้าภัทรเดชา ประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง นั่งไขว่ห้างอยู่หลังโต๊ะไม้โอ๊กสั่งทำพิเศษ ดวงตาคมกริบของเขา กำลังจ้องมองจอคอมพิวเตอร์อย่างใจจดใจจอ ไม่ใช่เพราะเอกสารการเงิน ไม่ใช่เพราะโปรเจกต์พันล้านใดๆ แต่เป็นเพราะกล้องวงจรปิดที่จับภาพของเด็กฝึกงานคนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เธอชื่อพลอยดาว เป็นเด็กสาวร่างเล็ก หน้าตาหวานซ่อนเปรี้ยว ที่ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังตกเป็นเป้าสนใจของผู้บริหารหนุ่มที่ใครๆก็หมายปอง บทที่1การพบกันครั้งแรก นั่นใคร ก้าวกล้าถามขึ้น ขณะที่ดูภาพหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเดินตามพี่เลี้ยงฝ่าย HR เข้าไปในแผนกการตลาด อ๋อ เด็กฝึกงานนะคะ ชื่อพลอยดาว พ่อเธอฝากให้มาฝึกงานที่นี่นะคะ เลขาส่วนตัวตอบพลางเปิดแฟ้มข้อมูล ก้าวกล้าเลิกคิ้วเล็กน้อย เมื่อได้ยินว่าพ่อเธอฝากมา เขาไม่เคยสนใจเด็กฝึกงานมาก่อน แต่ทำไมคราวนี้ เขาถึงรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นแรงแปลกๆ ให้เธอมาฝึกที่ฝ่ายของฉันแทน เขาออกคำสั่งทันที บทที่2ความใกล้ชิดที่ทำให้หวั่นไหว พลอยดาวไม่รู้เลยว่าการย้ายแผนกกระทันหันจะทำให้เธอได้ใกล้ชิดกับประธานบริษัทสุดหล่อ ทั้งสองเริ่มทำงานร่วมกันบ่อยขึ้น เธอรู้สึกได้ถึงสายตาอบอุ่นที่เขามองเธอทุกครั้ง แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรไปมากกว่าเจ้านายกับลูกน้อง คุณก้าวกล้าทำไมถึงช่วยฉันหลายครั้งจังคะ เธอถามหลังจากที่เขาเข้ามาช่วยเธอจากการโดนหัวหน้าอีกคนดู ก็เพราะเธอน่ารักไง เขายิ้มให้เธออย่างจริงใจ พลอยดาวหน้าแดงก่ำ เธอเริ่มรู้สึกบางอย่างในใจที่มากกว่าความเคารพ บทที่3ความลับของเธอคือ เมื่อก้าวกล้ากลับไปเยี่ยมพ่อของเขาในวันหยุด เขาถึงได้รู้ว่าพลอยดาวคือลูกสาวของเพื่อนสนิทพ่อที่ฝากฝังมาโดยไม่ได้บอกเขาโดยตรง เพราะเขาอยู่ต่างประเทศมาตลอด เธอเป็นลูกสาวของลุงกฤษงั้นเหรอ เขาถามเธออย่างตกใจ พลอยดาวพยักหน้าเบาๆ ฉันคิดว่าคุณก้าวกล้ารู้แล้วซะอีก นั่นทำให้เขาแน่ใจแล้วว่าความรู้สึกที่เขามีไม่ใช่แค่หลงไหล แต่เขารักเธอจริงๆ และอยากจะปกป้องเธอจากหัวใจ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆพัฒนา ก้าวกล้าตามจีบเธออย่างจริงใจ พาเธอไปดูโปรเจกต์ พาเธอไปกินข้าว พาเธอไปเที่ยวแบบคนรักกัน ทั้งสองตกลงคบกันอย่างเงียบๆ คุณก้าวกล้าคะ ถ้าฉันอยากเรียนต่อโทที่อังกฤษ คุณจะว่าอะไรไหม พลอยดาวถามในคืนหนึ่งที่เขาพาเธอไปดูดาว ถ้าเธอไปฉันจะรอ เขาจับมือเธอแน่น แต่ถ้าเธออยากให้ฉันไปด้วย ฉันก็จะไป บทที่ 4 ความรักจากอดีต ความรักของทั้งสองกำลังจะไปได้สวย หากไม่ใช่เพราะการกลับมาของมินตรา อดีตแฟนของก้าวกล้า ที่ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเด็กชายตัวเล็ก อายุประมาณ3 ขวบ กล้าคะ ลูกคนนี้เป็นลูกของคุณ เธอพูดน้ำตาคลอ ก้าวกล้าตกใจมาก ส่วนพลอยดาวนั้น หัวใจสลาย เธอไม่พูดอะไรสักคำ ได้แต่ยืนเงียบ บทที่ 5 ความจริงที่ต้องพิสูจน์ หลังจากมินตราโผล่เข้ามา พร้อมกับเด็กชายตัวน้อย ในวันที่พลอยดาวกำลังลังเลเรื่องเรียนต่อ โลกของก้าวกล้าก็เหมือนหยุดหมุน กล้าคะ เด็กคนนี้ชื่อน้องก๊อตอายุ3 ขวบ จำคืนสุดท้ายของเราก่อนที่จะไปต่างประเทศได้ไหม มินตราพูดเสียงสั่น พร้อมกับอุ้มเด็กชายขึ้นมาแนบอก ก้าวกล้านิ่ง เงียบงัน เหงื่อซึมทั่วฝ่ามือ เขาไม่กล้าหันไปมองหน้าพิมพ์ดาว ที่ตอนนี้ยืนกำชายเสื้อไว้แน่นจนมือซีด พลอยดาวไม่ได้พูดอะไรเลย เธอเพียงแค่เดินจากไปช้าๆ เหมือนคนหมดเรี่ยวแรง หลังจากวันนั้น เธอก็หายไปจากชีวิตของเขา แต่ก้าวกล้าไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาสั่งให้ทนายส่วนตัว ติดต่อขอตรวจ DNA ทันที โดยที่ไม่ได้บอกมินตราด้วยซ้ำ เขาแอบเก็บตัวอย่างผมของเด็ก จากของเล่นที่มินตราเผลอทิ้งไว้ แล้วส่งตรวจอย่างเร่งด่วน 3 วันต่อมา ผลออกมาว่า ไม่ใช่บิดาทางสายเลือด ก้าวกล้าแทบล้มทั้งยืน ไม่ใช่เพราะโล่งใจ แต่เพราะหัวใจเขาเจ็บปวด ที่พลอยดาวไม่อยู่ตรงนี้เพื่อรับรู้ความจริงด้วยกัน บทที่ 6 ตามง้อเธอให้สุดหัวใจ ก้าวกล้าสั่งพักงานตัวเองทันที บินไปยังลอนดอน โดยมีเพียงแค่กระเป๋าเดินทางแค่ใบเดียว กับแหวนเพชรที่เขาเตรียมไว้นานแล้ว เขาสืบหามหาวิทยาลัยของพลอยดาวจนเจอ และมายืนรอหน้าตึกเรียนในวันจันทร์ ฝนตกพรำๆ เขายืนอยู่แบบนั้นนานนับชั่วโมง จนกระทั่งร่มสีฟ้าอ่อนคันหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ คุณก้าวกล้า เสียงของเธอเบาหวิว แต่ดังชัดในหัวใจเขา ชายหนุ่มหันไปสบตาเธอทันที ดวงตาของเธอบวมเล็กน้อย ผมเปียกชื้นเล็กน้อยเพราะฝน เธอหนีฉันทำไม เขาถามเสียงสั่น เธอไม่อยากฟังความจริงเลยเหรอ พลอยดาวสั่นหน้า ฉันกลัว กลัวว่ามันจะจริง กลัวว่าเราจะจบกันจริงๆ ไม่จริงเลยพลอยดาว เขาก้าวเข้าไปใกล้ เด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของฉัน ฉันสาบานได้ แล้วทำไมคุณถึงมาที่นี่ เธอกำชายเสื้อแน่น เหมือนกลัวคำตอบ ก้าวกล้ายื่นกล่องกำมะหยี่เล็กๆออกไปตรงหน้าเธอ เปิดให้เห็นแหวนเพชรเม็ดงาม เพราะฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นอดีตของฉันอีกแล้ว เขาคุกเข่าลงกลางฝน ฉันรักเธอนะ และจะรักแค่เธอคนเดียว แต่งงานกับฉันนะ พลอยดาวน้ำตาไหลพราก มือสั่นระริก ขณะที่ยื่นออกไปให้เขาสวมแหวน ค่ะ ฉันก็รักคุณ ก้าวกล้ายืนขึ้น ดึงเธอเข้ามากอดแน่น เหมือนจะไม่ปล่อยให้เธอหายไปอีกแล้ว ฝนยังคงโปรยปลาย แต่หัวใจของทั้งคู่กลับอบอุ่น ราวกับมีแดดส่องในฤดูหนาว ตอนจบ วันที่ฉันเป็นเจ้าสาวของคุณ2 ปีหลังจากวันฝนพรำในลอนดอน วันนี้คือวันที่แดดสดใสที่สุดของเช้าในวันหนึ่งในประเทศไทย สวนริมทะเลสาบของรีสอร์ทถูกตกแต่งด้วยดอกไม้สีพาสเทลบานสะพรั่ง บรรยากาศอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงดนตรีคลอเบาๆ กลางพิธีที่แสนจะโรแมนติก พลอยดาวในชุดเจ้าสาวลูกไม้สีขาวนวลเดินออกมาจากประตูทางเดิน พร้อมกับบิดาของเธอที่น้ำตาคลอด้วยความปลื้มใจ ก้าวกล้าในชุดทักซิโดสีขาว ยืนรออยู่ที่ปลายทาง ดวงตาเขามีแต่ภาพของเธอ หญิงสาวที่เขารอคอยมานานที่สุดในชีวิต เมื่อสายตาของเขาสบเข้ากับเธอ เขาก็ยิ้มกว้าง และเธอก็ยิ้มตอบด้วยแววตาที่เปล่งประกาย พิธีกรกล่าวคำเปิดอย่างอบอุ่น ก่อนจะเชิญทั้งสองมาจับมือกันตรงกลางเวที ก้าวกล้า คุณจะสัญญากับพลอยดาวไหมว่าจะรักเธอเพียงคนเดียว ดูแลเธอจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ก้าวกล้าจับมือพลอยดาวแน่น เสียงเขาสั่นเพียงเล็กน้อย แต่เปี่ยมด้วยความมั่นคง ผมสัญญาว่าผมจะรักพลอยดาวทุกวัน ไม่ว่าจะสุขหรือว่าทุกข์ ไม่ว่าเธอจะอยู่ในชุดเจ้าสาว หรือว่าเสื้อยืดหน้าบ้าน ผมก็จะยังรักเธอ เสียงหัวเราะและเสียงฮือฮาจากแขกเบาๆทำให้พลอยดาวอมยิ้ม พลอยดาว คุณล่ะครับ เธอสูดหายใจลึก ยิ้มทั้งน้ำตา ฉันสัญญาค่ะว่าจะรักคุณ ไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นประธานบริษัท แต่เพราะคุณคือคนที่ไม่เคยปล่อยมือฉัน แม้ในวันที่ฉันไม่แน่ใจในตัวเอง ก้าวกล้าดึงเธอเข้ามากอดอย่างแผ่วเบา ก่อนจะบรรจงจูบเธอในจังหวะที่เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วทั้งสวน ในค่ำคืนหลังพิธี ทั้งคู่กลับมายังวิลล่าส่วนตัวที่ก้าวกล้าจัดเตรียมไว้เป็นพิเศษ พลอยดาวเดินออกมาจากห้องน้ำในชุดนอนผ้าลูกไม้สีขาว สายตาเธอประสานเข้ากับก้าวกล้าที่ยืนพิงขอบระเบียงมองทะเลเบื้องหน้า มองอะไรอยู่คะ เธอเดินเข้าไปใกล้ มองดวงดาวน่ะ เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนที่จะดึงเธอเข้ามากอด แต่พอเธอมาฉันก็เลิกมองทันที เพราะว่าดวงดาวของฉันอยู่ตรงนี้ พลอยดาวหัวเราะเบาๆก่อนที่จะซบอกเขา ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้กับฉัน ขอบคุณที่รักฉันขนาดนี้ ฉันไม่เคยคิดที่จะเลิกรักเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว เขากระซิบแผ่วเบา ค่ำคืนนั้น เขานั่งมองท้องฟ้าด้วยกันในความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ราวกับโลกทั้งใบสงบลงเพื่อสองคนที่รักกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนิยายรักฝันหวาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ